ทำไมหนังสือพิมพ์หลายฉบับจึงลงข่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธโลกนาถทำให้ประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลเดินทางเพื่อมาขอลูก
ผมก็ไปขอมาหลายที่อยู่ ก็ไม่ได้เหมือนกัน เลยอยากจะมาขอวัดนี้บ้างเผื่อจะได้ คนหนึ่งก็โอเคแล้วครับ เป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีขอให้ได้สักคนหนึ่งก่อน
ที่เตรียมมามีก็มีมะพร้าวนะคะ กล้วยดอกบัว เทียนแล้วก็สับปะรดอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
พอดีว่าอ่านหนังสือพิมพ์อะค่ะแล้วเห็นว่าลงข่าวหน้าหนึ่งว่าที่นี่สามารถขอลูกได้ก็เลยมาขอกับท่านที่นี่ค่ะ
คนเดียวก่อนพอแล้วครับ ขอให้สมหวังในรอบนี้ก่อนเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้อะค่ะชอบหมด
ปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธโลกนาถที่วัดโพแห่งนี้ หลายคนอาจอยากรู้คำตอบ
สวยจังเลยอ่ะ
หนักอ่ะ นี่คุณจะให้ผมเอากล้วยสับปะรดแล้วก็มะพร้าวอ่อนมาทำไมต้องเยอะแยะเนี่ย รู้ไหมว่าผมหนักอะเนี่ยฮะ
บ่นบ่นบ่น นี่คุณไม่รู้เรื่องรู้ราวรู้ข่าวเลยใช่ไหมเนี่ยข่าวบอกว่าถ้าใครอยากได้ลูกนะให้มาไหว้บูชาพระพุทธโลกนาถที่วัดโพธิ์ท่าเตียนแห่งเนี้ย เราเองอ่ะก็อยู่กันมาตั้ง10 กว่าปีแล้วคุณก็ไม่มีน้ำยาทำให้ฉันท้องเลยอ่ะ ฉันก็เลยต้องลากคุณมาที่นี่ไง ดูดิเดินซะเหงื่อท่วมเชียวเลิกบ่นได้แล้วของให้นี่เบาจะตายเข้าไปข้างในดีกว่าปะ
โอ้โหลองมาแบกมั่งสิ
กี่ชิ้นเอง
มันหนักนะน่ะ
แข็งแรงปะเนี่ย
โอ้ย นี่คุณ ทำไมต้องพาผมมาไหว้พระพุทธโลกนาถที่วัดโพด้วยล่ะพระใกล้ๆบ้านมีก็ไม่ไหว้ทำไมเราต้องมาสักไกล ขอลูกใกล้ๆบ้านก็ได้นะ
เขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะเจ้าจอมแว่นที่เป็นสนมเอกของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงอยากได้ลูกมากท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอลูกที่นี่และในที่สุดท่านก็ได้ลูกแฝดชายหญิงท่านจึงได้ให้สลักศิลาเนี่ยเป็นรูปกุมารและกุมารีเพื่อประดับไว้ที่พระวิหารเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าท่านได้ลูกจริง
นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ
ๆก็จริงนะสิ
ขอลูกได้จริงๆนะสิ งั้นเรารีบเอากล้วยสับปะรดแล้วก็มะพร้าวอ่อนไปถวายท่านเลยดีกว่าไหมเผื่อเราจะได้มีลูก2-3 คนไง
คนเดียวให้ได้สักก่อนเถอะอยากได้2-3 คนเอาไว้ขอคนเดียวก่อนแล้วคนที่2คนที่3มาขอวันหลัง โอเค
ไป มาพร้อมกัน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้ แม้จะเป็นเพียงความเชื่อ แต่อย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญที่ทำให้ชายหญิงที่มีลูกยากได้มีความหวัง ซึ่งการไหว้พระขอพร และตั้งมั่นเพื่อให้จิตใจสงบ ล้วนก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางปฏิบัติที่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจทั้งสิ้น แม้ว่าเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมานี้ เป็นเพียงเรื่องราวเล็กๆ ที่ได้บันทึกไว้ที่วัดโพแห่งนี้จวบจนถึงปัจจุบัน แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่า สถานที่สำคัญแห่งนี้ยังบรรจุเรื่องราวอีกมากมายที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ ทั้งผู้ที่ต้องการเยี่ยมชม และศึกษาความเป็นมาแห่งพระพุทธศาสนา